สวัสดีครับพบกับเกม Minecraft
เฟิ ร์ส
สวัสดีครับพบกับเกม Minecraft
โอเอ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โกเลมขี้เกียจหยุด ทำงานโกเลมขี้เกียจ ทำงาน โกเลมขี้เกียจทำงานโกเลมขี้เกียจฆ่ามัน โกเลมขี้เกียจฆ่ามันโกเลมขี้เกียจฆ่ามันโกเลมขี้เกียจฆ่ามันโกเลม ไอ้โกเลมขี้เกียจอ่ะ จะลาไม่จะฆ่าอย่างเงี้ย แห่ฮัท นี่ แน่
แม่เขาอยากซื้ออะ
สูงกว่าใครอีก วุบวับมา นั่นเป็นอะไรจ้า อย่าวิ่งเร็ว พรุ่งนี้คือวัน อะไร นอนก่อน สำหรับวันนี้ผม จะมาทำ อะไรหนูจะมาสำหรับวันนี้ผมจะมาหล่อ EPC กันนะ จะหล่อ EPC ให้บ้านแต่คาแตกหมดเลย
มันล้มเลยอ่ะมันล้มโหแต่เลยอ่ะเฟิร์ส มากระเจอ
อันนี้เสียงท้องผมเฮ้ย น้องเล่นเกมอยู่เว้ย มันพิกัด2นี่มันจะ เอายานี้เฮ้ยไม่ใช่ยาใช่ยานี้ จะเอาไอ้ อยู่ไหนวะ นี่ครับผมจะเอายานี้ไปหลอก EVC ให้คาแตกไปเลย ครับ
อ๋อ
โคตรแตกเลย
ไม่ได้อ่ะ ที่ซื้อดีกว่า ที่ซื้อ
เอ้ยไม่มีอะไรใส่ของอะ นกเอียง
อันนี้ก็เล่นไม่ได้
เด็ดเด็ดเด็ด ฟอฟอ ฮะนะมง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 อะไรผ่านมา
อันนี้บ้านใครอ่ะ
ด้าน
ฟ้าฟ้าบ้านอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นคอนโดหรู17ชั้นเอ้ย13ชั้น เอ๊ะใครวะเอ๊ะใครวะอ้า เอ๊ะใครวะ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 เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้คือรูปภาพเซบูซ่ากำลังเป่า ขี้หมาอยู่ ที่จุดไฟไหม้อ้าช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกผีหลอก เฮ้ยผีหลอกยังมาอีกนะ โอ้ไม่จ๋าช่วยด้วยวิ่งรอบบ้านเลย